ช่วงที่สองของสุวรรณมิวสิกแล้วกันนะฮะ ยาวไปยาวไปเว้ยพี่น้องเด้อ คนโสดที่น่าเสียงหน่อยเว้ย
ตีติเลลอยกล่อมคึกไลกล่อมใจชาวทุ่งเสียงจริงกุ้งที่คอควายบอกความหมายบ้านนา กินแกงชาวไทยไม่หอมไกลดังสาวเมืองฟ้า การพูดการจาจะข้าแกงเพราะท่าแท้ของเรา ใครจะมาเป็นแฟนจะให้เห็นเกี่ยวพาวเป็นหรือเปล่า ใครจะมาเป็นแฟนจะบ้านาเกียรติปาราหรือเปล่า น้องเกลียดคนเมากับเจ้าชู้เกลียดผู้ชายหลายใจ ถ้าอยากรู้ตัวเปิดลังหัวเข้าจองกันได้ พร้อมจะเปิดใจให้เข้ามาน้องจะทาแป้ง รอ เอาย้อนยุคกันหน่อยนะจ๊ะ ดีดลิงเล่ลอยกล่อมคึกไลกล่อมใจชาวทุ่ง เสียงกิ่งกิ่งกุ้งที่คอควายบอกว่าไม้บานนา กินแกงชาวไทยไม่หอมไกลดังสาวเมืองฟ้า การพูดการจาจะข้าแกงเพราะท่าแท้ของเรา ใครจะมาเป็นแฟนจะให้เห็นเกียรติเผาเป็นหรือเปล่า ใครจะมาเป็นแฟนชาวบ้านนาเกียรติปาลาหรือเปล่า น้องเกลียดคนเมากับเจ้าชู้เกลียดผู้ชายหลายใจ ถ้าอยากดูตัวเปิดลังหัวเข้าจองกันได้ พร้อมจะเปิดใจให้เข้ามาน้องจะทาแป้ง รอ เอายาวไปยาวไปเด้อพี่น้องเด้อ วู้เอาต่อด้วยฮูบสิบนะจ๊ะ
ยาวไปยาวไป ลืมหูซิบกันหน่อยเลย ยาวไปยาวไป
แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานละละโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานละละโกสิบบ่หุดมาโชว์คือกันแท้น้ออายจังบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวจังบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวกางเกงในสีเขียวเป็นตาหายแท้น้อ
โอ้ย
โอ้ ละเน ย
แสบตาแท้
กางเกงลีวายซื้อมาจากไซน้ออายกางเกงลีวายซื้อมาจากไซน้ออายรุ่นใส่แบบสบายรุ่นเปิดหน้าต่างมาพร้อมของสีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวหล่อของสีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วจะหัวหล่อโอ้พระคุณลูกรอ
ลืมอะไร
ลืมหูสิบลืมหูสิบโอ้ยละนาย
นึกว่าลืมให้ซิปซะแล้ว
โอ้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 ลืมให้ติบลืมให้ติบโอ้โอ้โอ้ลืมหูสิบลืมหูสิบลืมหูสิบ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 โอ้ยละนายลืมลืมลืมหูสิบอ่ะลืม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 หูสิบอ่ะลืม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 หูสิบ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  แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาลาโกแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดาลาโกสิบบ่หูดมาโชว์คือขาแค่น้ออายจังบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวจังบ่อยากอายตอนบ่นำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นหายแท้น้อ โอ้ยละนาย กางเกงลีวายซื้อมาจากไซน้ออายกางเกงลีวายซื้อมาจากไซน้ออายรุ่นใส่แบบสบายรุ่นเปิดหน้าต่างมาพอมาของสีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวหล่อของสีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวหล่อโอ้บอกคุณลูกรอ ลืมหูสิบลืมหูสิบโอ้ยละนาย โอ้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 ลืมหูสิบลืมหูสิบโอ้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 ลืมเก็บควายลืมเก็บควายลืมหูสิบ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 โอ้ยละนายลืมลืมลืมหูสิบอ่ะลืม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 หูสิบอ่ะลืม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 หูสิบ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 หู สิบ
เอาไปลูกทุ่งสามชาติกันช่วงหนึ่งแล้วกันนะฮะ
เอายับไปยับไปเด้อแม่เด้อ
อีกรอบ เฮ้ จากงานนะเมื่อเวลาเย็นๆบ่าวคุยและพายด้วยเดินเล่นจิบลมพัดเย็นๆเดินเล่นไปตามคันนา แสนสุขใจนั่งบนหลังควายควายก็และเล็บยางกบร้องบัวอยู่กลางนาสิเก็บร้องจ้าเมื่อเวลาฝนปลา เฮ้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  น้องน้อยอุไรพร นกเขาบินจอกเกาะเมื่อตอนจะงา
ว่าไป
ลมทุ่งละพัดช่วยชื่นทำมาก็สาวอาบน้ำอยู่ลำดู เฮ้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  นั่นน้อง
โอเคครับโอเคครับสำหรับพี่น้องครับหลบเข้าเต็นท์ได้เลยนะครับ หลบเข้าเต็นท์ได้เลยครับระวังในเรื่องของไฟฟ้าด้วยแล้วกันนะครับอย่าเข้าไปอยู่ใกล้